สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Indy Channel นะครับ วันนี้ก็นะครับมาดูกันว่าใครที่อยากทำแอป Youpik ตอนนี้เนี่ยนะครับยังทันหรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ได้ดูแอป Youpik มานานแล้วเนี่ยนะครับ ก็นะครับผมก็ทำมาประมาณ 7-8 เดือนแล้วนะครับ ใครที่ได้ดูช่วงต้นๆนะครับ หรืออาจจะศึกษามาก่อนผมสักอีกเนี่ยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำเลยเนี่ยนะครับ ได้แต่แบบว่าดูแล้วก็ขอดูไปก่อนนะครับ ขอศึกษาข้อมูลจากคนอื่นก่อนนะครับ สามารถถอนเงินได้จริงไหมนะครับทำเงินได้อย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เริ่มลงมือทำเลยนะครับ แต่ว่าอยากลงมือทำในวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือว่า วัน 2-3 วันนี้สัปดาห์นี้เนี่ยทันหรือไม่นะครับคำตอบก็คือแน่นอนนะครับ ทางแอปไม่ได้มีกำหนดนะครับว่าเราจะต้องเริ่มตอนไหน เพราะว่าแอปเนี่ยไม่ได้มีปิดตัวนะครับ ก็คือเปิดมาให้ใช้งานเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าแอปเนี่ยเขาเป็นแอป e-commerce นะครับ เหมือนแอป Lazada เลยนะครับ แล้วก็แอป Lazada เนี่ย support แอป Youpik ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับดูแนวโน้มแล้วเนี่ยนะครับแนวโน้มดีแน่นอนสำหรับแอป Youpik นะครับ แล้วก็แอป Youpik เนี่ยไม่ได้เป็นแอปลงทุนปันผลอะไรแบบนั้นนะครับ ที่มีความเสี่ยงมากอะไรขนาดนั้นนะครับ แอปนี้เขาเป็นแอป e-commerce นะครับ เป็นแอป dropship ครับผม เราสามารถนำสินค้าในแอปไปแชร์ขายนะครับ แชร์ขายปุ๊บเราได้เงิน ซึ่ง dropship เนี่ยนะครับ ถ้าพูดหลักการของ dropship แล้วเนี่ย คือคนที่ทำ dropship เนี่ยเขาไม่ต้องลงทุนนะครับเพราะว่าเขานำสินค้าจากแหล่งหนึ่งเนี่ยไปขายนะครับในราคาที่อาจจะเพิ่มเติมหรือว่าเป็นราคาที่ดีลกับคนที่รับที่เราไปดีลกับเขาเนี่ยนะครับเขาอาจจะให้ค่าคอมมิชชั่นกับเรามา เราก็ไปส่งลูกค้านะครับ แล้วก็ได้คอมมิชชั่นคืนมานะครับคอมมิชชั่นส่วนต่างตรงนั้นนะครับ ก็คือเป็นกำไรเป็นเงินคอมมิชชั่นของเรานะครับ จะไม่ได้เรียกว่ากำไรเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนนะครับ คราวนี้แอป Youpik เนี่ยเขาก็คือเป็นแอป dropship โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องไปหาสินค้าครับ มาที่ในหน้าแอปนี้เลยนะครับ เยอะมากนะครับ แล้วถามว่าเราจะได้รับเงินยังไงนะครับคอมมิชชั่นจะได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือขึ้นอยู่กับสินค้านะครับ แต่ละสินค้าคอมมิชชั่นต่างกันครับ สินค้าก็คือเป็นสินค้าออนไลน์ครับ เหมือน Lazada เลยนะครับ มีสินค้าถูกสินค้าแพงนะครับ ก็ตรงนี้คือเลือกเอานะครับ เพราะว่าในร้านเนี่ย Youpik เขาไม่ได้ขายเองทุกชิ้นก็เหมือน Lazada นะครับ Lazada เปิดมามี Lazada ขายเองด้วย เป็นร้านค้าที่ Lazada รับรอง แล้วก็มีเป็นร้านค้า ที่เปิดเป็นแบบให้พ่อค้าแม่ค้าเข้ามาขายก็มีนะครับร้านนี้ก็คือก็เป็นเรื่องของวิจารณญาณเราก็ศึกษาสินค้าดูให้ดีนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยความเสี่ยงมันก็ลดลงเยอะเพราะว่าสินค้าทุกชิ้นเนี่ยเก็บเงินปลายทางได้นะครับ แล้วก็สามารถคืนได้ใน 7 วันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานเลยนะครับสำหรับแอปที่สามารถคืนของเก็บเงินปลายทางได้เนี่ยนะครับ แถม dropship ได้อีกนะครับเรามาดูกันเข้าเรื่องว่า dropship แล้วจะได้รับเงินอย่างไรเท่าไหร่นะครับ สินค้าแต่ละชิ้นราคาไม่เท่ากันคอมมิชชั่นก็ต่างกันบางอันสินค้าราคาถูกอาจจะได้คอมมิชชั่นมากกว่าสินค้าที่ราคาแพงกว่าก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเลยเราต้องเลือกก่อนว่าเราจะ แชร์สินค้าที่เป็นแบบไหนนะครับเราอยากแชร์สินค้าที่มันราคาสูงคอมมิชชั่นมากชิ้นเดียวหรือจะแชร์ขายสินค้าที่คอมมิชชั่น อาจจะน้อยกว่าแต่คือสินค้าขายได้ง่ายกว่านะครับเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับตรงนี้เราก็ลองจับดูนะครับ แล้วราคาเราจะได้รับ คอมมิชชั่นเท่าไหร่นะครับ ก็เลื่อนมาดูเลยครับคอมมิชชั่นตรงนี้เนี่ยผมแจ้งไม่ได้ว่าชิ้นไหนได้เท่าไหร่เพราะสินค้ามันเยอะครับ อย่างเช่นชิ้นนี้แล้วกันนะครับ Home Shop ตรงนี้นะฮะเครื่องทำอาหารนะครับ 3 in 1 นะครับคอมมิชชั่นชิ้นหนึ่ง86 บาท 74 สตางค์นะครับหมายความว่าถ้าเราขายได้10 ชิ้นนี่เราได้860 บาทนะครับอันนี้คือไม่ต้องลงทุนเลยสำหรับชิ้นนี้กด แชร์นะครับลงโซเชียลลงเฟซหรือคัดลอกเป็นลิงก์หรือจะทำเป็นเว็บขายเป็นเพจขายก็ได้แล้วแต่เรานะครับ คือไปแชร์ได้เลยนะครับ ก็ต่อไปก็ ลองดูนะครับยกตัวอย่างนะครับอันนี้เก้าอี้นะครับได้รับ78 บาทนะครับ อันนี้เป็นปัตเตอร์เลียนนะครับได้รับ24 บาทนะครับปัตเตอร์เลียนนี่คือ300ได้24เก้าอี้ 2,000 ได้78นะครับ ก็ลอง วัดดูนะครับว่า ปริมาณ กำไรคอมมิชชั่นเนี่ยนะครับเราชอบแบบไหนสินค้ามันต่างกันนะครับ ก็ลองดูนะฮะส่วนถ้าเราอยากจะเลือกหมวดสินค้าเนี่ยก็เลื่อนมาดูได้ที่หมวดหมู่นะครับเลือกแบรนด์ได้นะครับเนี่ย แฟชั่นผู้หญิงผู้ชายนะครับกระเป๋าเครื่องครัวบ้านอะไรนะครับกดเลือกดูได้เลยนะครับ หรือจะดูนะครับสินค้าที่นะครับขายดีก็กดดูได้นะฮะ อันนี้คือเขาจะจัดอันดับในน่าจะเป็นในช่วงรอบนี้นะครับของทางแอปว่าชิ้นไหนนี่ขายดีบ้างนะครับก็ลองจับดูนะครับ แล้วก็นะครับราคาที่ถูกๆเนี่ยไม่เกิน199ก็มีนะครับนี่ฮะก็กดแชร์หรือเราจะแชร์ทั้งแอปเลยก็ได้เนี่ยฮะ แชร์แบบทุกอย่างไม่เกิน199แบบเนี้ยนะครับเวลาเพื่อนเขากดมาใช่ไหมฮะ ถามว่าจะมาเจอหน้าไหนคือเจอหน้านี้เลยครับก็คือแชร์ทุกสินค้าเลยหรือเราจะแชร์รายชิ้นก็ได้คือกดเข้ามาปุ๊บแล้วก็กดแชร์ตรงนี้ฮะ อันนี้ก็คือเป็นอันนี้เป็นอะไรฮะ ก็กดแชร์นะครับ100ได้3 บาทนะครับ ก็นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการ drop ship นะครับคราวนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่สินค้าในหน้าหลักนะครับ ทางแอปเนี่ยเขามีสำหรับคนที่อยากเป็น Youpiker ด้วยนะครับนี่ฮะ Youpiker คืออะไร คือที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยการ drop ship เนี่ยเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราเป็น Youpiker ก่อนนะครับการเป็น Youpiker ทำยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะมีคลิปที่อธิบายเพิ่มเติมไว้ให้นะครับสำหรับการปลดล็อกเป็น Youpiker นะครับผมแนบไว้ให้ตรงตัว i ด้านบนกับในคอมเมนต์ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับก็เลื่อนดูไปได้นะครับแต่เดี๋ยวผมอธิบายในคลิปนี้คร่าวๆนะครับการเป็น Youpiker คือการเป็นลูกค้าในแอป Youpik นั่นเองนะครับ เป็นลูกค้ายังไงก็คือการซื้อสินค้า1ชิ้นนั่นแหละนะครับชิ้นเดียวพอเลยนะครับ เราซื้อชิ้นเดียวเพื่อปลดล็อกเป็น Youpiker เท่านั้นนะครับ ถามว่าเราจะซื้ออีกได้ไหมก็ได้นะครับเวลาเราซื้อชิ้นถัดไปเราจะได้ส่วนลดเป็น cashback ด้วยนะครับ ก็คือเหมาะกับคนที่ชอบช็อปออนไลน์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็น Youpiker ทำเงินปุ๊บ เราอยากช็อปด้วยนะครับเราก็ลองเปลี่ยนที่มาช็อปในแอป Youpik นะครับเพราะว่าคอมมิชชั่นเนี่ยสูงมาก สมมุติว่าผมอยากได้ เป็น วิตามินอะไรแบบเนี้ยนะฮะ ผมซื้อมาในราคา999บาทแต่คือได้รับเงิน552บาทคืนมานะครับเหมือนว่าผมซื้อไปแค่ราคา400กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เขาจะเป็นดำเนินการโดย Youpik นะครับ เราก็ดูได้นะครับเช็ควันที่เช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับสินค้าต่างประเทศก็มีนะครับ ปนกันไปนะครับสินค้าต่างประเทศก็แน่นอนนะครับเวลาจะส่งมานานกว่าอยู่แล้วนะครับ อันนี้คอมมิชชั่นเนี่ยคือคอมมิชชั่นอันนี้คืออะไรคือเวลาผมเอาไปขายผมก็ได้ชิ้นเดียวเนี่ยกำไรเลยนะครับไม่เรียกเป็นกำไรดีกว่าเรียกเป็นคอมมิชชั่นนะครับเพราะเราไม่ได้ลงทุนนะครับผมกดแชร์เนี่ยนะครับแชร์ลงเฟซนะครับลงไลน์ลง เป็น Marketplace ก็ได้นะครับคนชอบขายใน Marketplace กันนะครับเมื่อมีคนเขากดผ่านลิงก์เข้ามาเนี่ยนะครับเราได้เขาซื้อปุ๊บเราได้ทันทีเลย581บาท42สตางค์ วันหนึ่งขายได้10อันเนี่ยได้ 5,800 กว่าบาทแล้วนะครับเป็น Youpiker เนี่ยแค่999บาทเองนะครับ แต่ว่าคอมมิชชั่นตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะไม่เท่ากันนะครับคืออะไรนะครับก็คือทางแอปเนี่ย เขาได้มีระดับของ Youpiker ไว้นะครับระดับ1ถึงระดับ3นะครับ คนที่เป็น Youpiker แรกๆเนี่ยนะครับที่ยังไม่เคยขายสินค้า Youpik Choice เลยเนี่ยหรือว่าไม่เคยขายสินค้า Youpiker เลยจะเป็น Basic Youpiker นะครับ คอมมิชชั่นก็จะน้อยกว่าอันนี้นิดหนึ่งนะครับจะเฉลี่ยที่ชิ้นละประมาณ280ถึง250 บาทต่อ1ชิ้นนะครับ แต่ว่าผมว่าก็เยอะแล้วนะครับแต่ถ้าเราขายไปครบ20ชิ้นเนี่ยเราจะขึ้นตำแหน่งเป็นระดับซูเปอร์นะครับเขาอัปเกรดให้เราเหมือนแบบเราทำงานขยันทำงานเนี่ยเขาก็เพิ่มเงินเดือนให้เราประมาณนี้นะครับ แต่คือไม่มีเงินเดือนนะครับเราต้องมา dropship เอาทำมากก็ได้มากนะครับ คอมมิชชั่นจากที่เราเคยได้เนี่ยสมมุติว่าเราเคยได้200ต่อชิ้นจะเพิ่มเป็น400เลยฮะชิ้นไหน250ก็จะเพิ่มมาเป็น500เลยครับคือจะได้รับคอมมิชชั่น2เท่านะครับสำหรับในสินค้า Youpik Choice นะครับหลังชิ้นที่20ขึ้นไปนะครับผมตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเป็นทำ Youpik ตอนนี้ทันไหมนะครับคำตอบก็คือเหมือนเป็นการขายของนะครับเราจะขายตอนไหนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเรามาทำช่วงแรกๆเนี่ยเราก็คือมีโอกาสที่จะทำเงินได้มากกว่าคนที่ทำที่หลังเรานั่นเอง แต่ถามว่าเราสามารถที่จะแซงเขาได้ไหมนะครับต้องตอบก่อนว่า เราอยากแซงเขาทำไมนะครับหรือเราอยากจะแข่งกับตัวเองไปเรื่อยๆนะครับอยากจะ โฟกัสที่ตัวเองนะครับอยากจะยืนพื้นของเราให้ได้นะครับอยากจะตั้งเป้าหมายของเราว่าเราอยากจะทำเงินได้วันละกี่บาทนะครับเรามีงานที่เราต้องทำทุกวันอยู่แล้วนะครับเราอยากจะทำเงินจากตรงนี้เพิ่มเติมนะครับแต่ว่าไม่อยากให้รบกวนงานของเราเนี่ยก็ได้นะครับเราก็ลองจัดสรรเวลาดูนะครับ ซึ่งรายได้ตรงแอปตรงนี้เนี่ยนะครับ คือเราอยากได้วันละเท่าไหร่เราก็ลองกำหนดเอานะครับตั้งเป้าหมายเราไว้ก่อนนะครับ วันละ300บาทนะครับ ก็ลองมาดูนะครับ300บาทก็ไม่ยากเลยนะครับขายสินค้า Youpik Choice ให้ได้สัก1ชิ้นถึง2ชิ้นต่อวัน ก็คอมมิชชั่นเกินแล้วแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นสินค้าปกติในหน้าหลักเนี่ยมันก็จะเป็นสินค้าที่ ราคาไม่ถึง900เนี่ยนะครับเนี่ยฮะ60บาทได้2บาทต่อ1ชิ้นนะครับก็ขายไปสัก10ชิ้นเราก็ได้20บาทนะครับแต่ว่าสินค้ามันอาจจะราคาน้อยอาจจะได้ไปไวกว่าแต่คอมมิชชั่นมันก็ตามมา น้อยกว่านั่นเองนะครับก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่า ทำอันไหนคือไม่ต้องตัดสินใจครับทำได้ทั้ง2อันเลยก็แชร์ไปให้หมดเลยนะครับจะแชร์หมดนี่ทั้งวันเลยก็ได้แต่เยอะมากนะครับน่าจะแชร์ไม่หมดแล้วครับทั้งวันนะฮะ ถามว่าเงินได้ยังไงครับนี่ฮะคอมมิชชั่นรายวันนะครับ วันนี้ผมได้ไป 1,400 นะครับผมตั้งคอมมิชชั่นไว้ต่อวันเนี่ยผมตั้งไว้วันละ 1,000 บาทนะครับ ก็ถ้า 1,000 บาทไปสัก 2-3 เดือนอาจจะเพิ่มไปว่า1,500 ต่อวันอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้รายได้ทั้งหมดก็นี่ฮะ 541,000 แล้วนะครับ ถามว่าตรงนี้รายได้มาจากไหนก็คอมมิชชั่นเนี่ยนะครับจากสินค้าเนี่ยนะครับผมมาจากทั้งสินค้า Youpik Choice เนี่ย หรือว่าที่ดูตรงสิน Youpiker ของเราเนี่ยนะครับยิ่งเรามี Youpiker เยอะเนี่ยแสดงว่าเราขายสินค้า Youpik Choice ได้เยอะนะครับเพราะว่าสินค้า Youpik Choice เราจะมีคอมมิชชั่นสูงมากนะครับ ก็คือเนี่ยฮะเฉลี่ยของผมตอนนี้คือประมาณ300ถึง581 บาทต่อ1ชิ้นนะครับ ก็ถามนอกจากที่เราจะเพื่อนกดผ่านลิงก์ของเราเข้ามาซื้อแล้วเนี่ย เรายังแนะนำเพื่อนโดยตรงได้เลยนะครับคือให้เพื่อนโหลดแอปเลยครับเข้าไปพิมพ์ว่า Youpik นะฮะ YOUPIK นะครับ แล้วก็เพื่อนโหลดมาปุ๊บก็ให้เพื่อน สมัครนะครับผ่านเฟซก็ได้ LINE ก็ได้นะครับแล้วก็ยืนยันเบอร์มือถือนะครับรับรหัส OTP แล้วก็เอามาใส่ในช่องนะครับรหัสมันจะเข้ามาทาง SMS นะครับรหัส OTP นะฮะ แล้วก็ใส่รหัสคำเชิญของเราตรงนี้นะฮะ เมื่อเพื่อนใส่ปุ๊บเพื่อนจะขึ้นเป็นลูกค้าของเราเลย คราวนี้เนี่ยเมื่อเพื่อนเขาเข้ามาปุ๊บเขาก็คือเหมือนเล่นแอปเองนะครับเขาจะซื้อชิ้นไหนก็ได้และเราจะได้รับคอมมิชชั่นไปทุกชิ้นเลยนะครับ ถามว่าทำเงินกับ Youpik ทันไหมก็คือทันแน่นอนนะครับไม่มีคำว่าไม่ทันนะครับ เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคของอีคอมเมิร์ซอยู่แล้วนะครับคนทุกคนเนี่ยไม่ทุกคนหรอกนะครับแต่ว่าส่วน ผมคิดว่าน่าจะครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับยังไม่ใช้คำว่าส่วนน้อยก็ส่วนมากดีกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยช็อปออนไลน์แน่นอนนะครับเพราะว่าดูจาก สินค้าที่เขาเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับดูจากแอป e-commerce ที่เขาเปิดมาก่อนหน้าหลายปีแล้วเนี่ยแสดงว่าตลาด e-commerce เนี่ยมาแรงนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ไม่มีคำว่าสายแน่นอนนะครับผมจะไม่พูดว่าทันหรือไม่ทันแต่ว่ายังไม่สายแน่นอนนะครับคน e-commerce ตลอดแล้วก็แอป Youpik เราไม่ได้อะไรมากนะครับเราไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะขนาดนั้นเพียงแค่เราเป็นแบบเข้ามาช็อปเป็นลูกค้าชิ้นเดียวเท่านั้นเองเหมือนเป็น Youpiker ก่อนนะครับและเราจะทำไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับเราไม่ได้มีขาดทุนอะไรอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยเราก็ยังมีสินค้าไว้ใช้งานชิ้นแรกของเรานะครับ หรือชิ้นอื่นๆเราจะซื้ออีกเราก็มีส่วนลดนะครับเราก็ทำไปเรื่อยนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าเงินเราจะรับยังไงนะครับรับธนาคารครับ ธนาคารถ้าราคายังไม่มีก็เปิดนะครับ กดเนี่ยฮะเชื่อมบัญชีธนาคารเข้าไปเลยครับมีน่าจะครบเกือบทุกธนาคารนะครับ ธนาคารหลักๆนี่มีแน่นอนนะครับธนาคารไทยนะครับ เงินจะจ่ายเราทุกวันพุธนะครับ หมายความว่าถ้าสัปดาห์ไหนเราทำเงินได้เราจะได้ในพุธหน้า แต่ว่าถ้าสัปดาห์ไหนเราทำไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ ไม่มีขั้นต่ำในการจ่าย ได้1สตางค์เขาก็โอนมานะครับได้หลักหมื่นหลักแสนก็โอนนะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะได้รับ 19,208 บาทนะครับก็คือยังไม่ครบเที่ยงคืนนะครับ มันอาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ ตรงนี้คือถามว่าผมขายอะไรบ้างก็ ต้องเข้าไปย้อนดูนะครับที่จัดการคำสั่งซื้อเนี่ยนะครับว่าเราขายอะไรไปบ้างนะครับมีให้ดูนะฮะ นะครับมันมีให้ดูว่าเราขายอะไรไปบ้างครับ คือตรงนี้ผมขายบ่อยเยอะนะครับลูกค้าเขาเข้ามาในแอปเยอะแล้วนะครับผมก็ต้องเข้าไปย้อนดูว่าขายอะไรไปบ้างนะครับได้ 19,000 เนี่ยนะครับ ก็หลักๆก็จะมาผมจะเน้นเป็นสินค้า Youpik Choice นี่แหละนะครับหรือว่าการแนะนำเพื่อนเป็น Youpiker นี่แหละนะครับเพราะว่าได้คอมมิชชั่นเยอะดีนะครับ แล้วก็เพื่อนที่เขามาเป็น Youpiker หรือว่าเพื่อนที่เขาเข้ามาเป็นลูกค้าเนี่ยเขาอาจจะไปซื้อของชิ้นอื่นด้วยนะครับก็ได้นะครับซึ่งผมต้องไปย้อนดูนะครับแต่ถ้าใครแบบมีลูกค้าเริ่มต้นเนี่ยอาจจะหลักหน่วยหลักสิบคนเนี่ยเราก็จะรู้ได้เลยว่าเขาซื้ออะไรไปนะครับแต่ว่าตรงนั้นคือไม่ได้ประเด็นสำคัญนะครับประเด็นสำคัญคือ เราสามารถ drop ship ได้หรือไม่นะครับเพราะว่าคอมมิชชั่นมันมาจากการ drop ship นะครับไม่ได้มาจากการเชิญเพื่อนเข้ามาในดูในแอปนะครับแต่ว่า เพื่อนเขาเข้ามาดูเนี่ยเขาก็เหมือนเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาช็อปสินค้าเรานะครับหรือเราจะแชร์สินค้าออกไปให้เขาก็ได้นะครับแชร์ทางโซเชียลนะครับ โอเคก็ใครที่อยากจะทำเนี่ยก็ มีคำแนะนำคำเดียวนะครับก็ ให้ศึกษาข้อมูลให้เข้าใจนะครับแล้วก็ คิดไว้เลยว่าเราอยากจะเริ่มทำวันไหนนะครับไม่เกิน2วันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิน2วัน3วันไปแล้วเนี่ยนะครับเราอาจจะ ไม่ได้รู้สึกเหมือนตอนนี้นะครับก็ลองตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าเราจะเริ่มทำวันไหนนะครับอยากเริ่มทำพรุ่งนี้ตอนกี่โมงก็ลองศึกษาดูนะครับคลิป ที่ผมทำไว้มีเยอะหลายคลิปแล้วนะครับแล้วก็ใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม VIP Youpiker เนี่ยนะครับผมสำหรับใครที่ดาวน์โหลดแล้วก็ใส่รหัส Mentor ของผมนะครับหรือรหัสคำเชิญของผมตรงนี้เนี่ยผมมีกลุ่ม VIP Youpiker ให้นะครับผมจะส่งข้อมูลแล้วก็ จะมีไลน์ที่เป็นส่งดีลพิเศษสำหรับสินค้าให้ตลอดเลยนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมหรือแคมเปญดีๆในแอปเนี่ยผมก็จะนำไป ส่งให้ตลอดนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับยังไงก็ทักไลน์มาได้นะครับไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนทุกคนจะ สามารถทำเงินนะครับกับแอป Youpik ได้นะครับ ใครที่ยังลังเลยัง ตัดสินใจอยู่นะครับ ก็ ลองตัดสินใจให้ก่อนนะครับ มีคำถามตรงไหนเนี่ยนะครับ อยากถามสอบถามเพิ่มเติมก่อนที่อยากจะเป็น Youpiker เนี่ยก็สอบถามมาได้เลยในไลน์ผมก็ได้ยินดีนะครับขอสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ